นี่จะรถสวยๆเลยเนาะ
ห้ามจอดช้อนคัน
<laughs> จอดชนกัน อันนี้เหมือนจะเดินไปแบบหามอไซค์คันไหนที่แบบ <laughs> ขโมยขโมยมอไซค์อะไร
คันไหนถือกุญแจไว้คันนั้น
คันไหนสวยคันไหนสวยเลือกเลยนะคะ
เหมือนไอ้นี่เมื่อวานนี่ลืมปิดรถข้าวร้าน
นี่ก็เรากำลังจะเดินไปที่ศูนย์อาหารนะคะ
ที่ไปออกเหตุเองสตาร์ทรถไว้ ก็นานอยู่นะไปซื้อน้ำก่อน
อันนี้อะไร
นี่ก็มากับเจ๊จ๋ามากับ ลูกนิกนะคะ เขาใช้เงินสดซื้อเลยอย่างนี้นะ ก็เราก็จะไปหาข้าว กินกันนะคะอันนี้ข้าวเช้านะคะ ระหว่างรอนะคะก็แจ้งจากญาติว่า
แล้ว
ไม่เกินสิบโมงครึ่งเนาะตอนนี้ก็ประมาณ เก้าโมงครึ่งนะคะ ต้องรออีกชั่วโมงหนึ่ง ตื่นยังเนี่ย สาเหตุที่ลุกเช้าเนี่ยนะยังไม่ได้นอน คุณไปทำอะไรมาดูตาสิ
ลื่นก้าวผิด ดู ผลงานนี่ นี่
แต่งว่า ช่างเอี่ยวนี่มองพะโล้อย่างแรกเลยเนาะ ข้าวแกงนะคะ ง่ายๆค่ะ
เอาอะไรอ่ะ
ฮะ ส้มตำแต่เช้าเลยนะ
นู่นอะไรครับ
มีตังค์ไหมเอ้า
ไอ้นี่อ่ะ
อันนี้ผัดหมูกะปิ
หมูกะปิ
ไม่ใช่หมูกะปิดิหมูผัดพริกค่ะ
เอาวันนี้
ราดข้าวนะคะ
ว่าแล้ว
ครับ
ว่าแล้วตอนกินอันนี้
ไม่ผิดไง
ไม่ผิดเลยอ่ะ
ครับ
โอ้ยแม่ค้าน่ารัก
ผัดถั่วนะคะ
<laughs> ถึงดูแม่ค้าน่ารัก
แม่ค้าน่ารักอุ้ย
เผื่อแม่ค้าจะแถมให้เราไง
อันนี้
ต้องมาอีกสามห้าค่ะ
ได้ใส่ใจไหมครับ
ใส่ใจทุกจานค่ะ
ใส่ใจได้แค่มอง
เอาผัดหน่อไม้ค่ะ
ใส่ใจได้แค่มอง
แล้วก็
<laughs> ดูหน้าคนข้างๆด้วยนะฮะ
จ่ายให้ด้วยนะ
นี่มาจากไหนนะคะ
มาจาก
ไม่ไม่ได้อยู่ที่นี่แน่เลย
ได้แล้วนะคะ
คืออะไร
ให้จ่ายกินผัดวุ้นเส้น สามจานเก้าสิบห้าบาท
เยอะมาก
ถ้าจานละสามสิบเนาะ
ใช่พี่เดียวใช่
เฮ้ย นี่ขโมยอ่ะ ไม่รอหรอ นี่สั่งส้มตำอยู่ ขายออก
แม่บอกอยากกินก๋วยเตี๋ยว
เกาเหลาเกาเหลาเลือดหมูเนาะ
ซื้อน้ำไหม
แม่
นู่น นู่น
เนี่ยพื้นที่โรงอาหารก็สะอาดสะอ้านนะคะ
นู่น
เออคนละขวดเนาะ
นี่ กินซื้อเกาเหลามาด้วย
ปลาเอาน้ำแดงเนี่ย
ขวดเล็กนะ
เป็นศูนย์อาหารโรงพยาบาลบุรีรัมย์นะคะ อาหารราคาถูกราคาไม่แพงนะคะ อ๋อม เอ้ย <laughs> ขโมยอีกแล้ว ขโมยโดยซึ่งหน้า เจตนาขโมย
โอ้ย ให้เขาเด้อ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
แม่
คุณมาทำอะไรที่นี่คะ
ไปไหน
มารับยา
มารับยาใช่ไหมคะ
ช่องสาม เฮ้ยลืมปิดไฟลี
อันนี้ช่างเอี่ยวเป็นคนจอดนะคะ
ตั้งจอตลอด
อันนี้ช่างเอี่ยวเป็นคนจอดนะคะ ไม่รู้เรื่องนะคะ ก็ถ้ามาจับก็มาจับคนนี้เลยนะคะ
ไม่เรา เป็นรถ ที่จะมารับผู้ป่วยกลับบ้าน มันมีสิทธิพิเศษ เดี๋ยวพอเรากลับมา <laughs> เดี๋ยวจะโดนไอ้นั่นล็อกอยู่
ในที่ล็อกล้ออยู่ตรงนั้นนะ
เขาดูเดินเอง จะจูง
ก็ตอนนี้นะคะ เรามารอรับ ผู้ป่วยนะคะ
แล้วมึงเล่นกูอ่ะ
อ้าว
ได้รับความ
หัวเก่าผมไม่เจ็บจริงๆก็ช่าง
เอากูยังไม่ได้ว่าอะไร
ขอความอนุเคราะห์นะคะ
ช่างพิการเป็นผมบอก
ให้มารับผู้ป่วยกลับบ้านหินลาดนะคะ ทางกู้ภัยเราก็ดำเนินการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เนื่องจากเป็นผู้ยากไร้นะคะ
ไกลอยู่นะ
ก็
เดินไกลอยู่นะ
เดินไกลอยู่นะ
ไกล
สู้จอดรถเอาไว้แล้วก็เดินไปกินข้าวนะคะ ระหว่างรอเราเลยไปกินข้าว ใช่ไหมนี่
เหมือนเลยน่ะไปรับยา
ไปรับยาช่องสามก่อนนะไป
ของเตย
เดินแอบมองอะไรนี่ ซ้ายขวาเนี่ย อันนี้แฟลตพยาบาลนะ
ก็ดีกว่าไปส่องกล้องอยู่ตั้งไกลอะเนาะ
ไกลเป็นสองกล้อง
ค่ะก็ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปรับ ผู้ป่วยนะคะเป็นผู้ป่วยเคสอนุเคราะห์นะคะ ให้ส่งกลับ บ้านกวดนะคะระยะทางในการมาก็ไปกลับหนึ่งร้อยยี่สิบโลนะคะ แล้วก็บริการให้ฟรีเนาะ เป็นเคสเคสไปนะคะ
มีอยู่นี่
ก็ ใส่มากันเราก็มาใส่บนรถ
ในสายเลย
เอ้าบนรถอ่ะพี่ใส่มาอยู่
ถ่ายคลิปได้บอก
ทางลงมาปิดประตูประตูวะ
ปิดประตูคอยเด้อจอดตรงนี้แหละเดี๋ยวมา
เออ ทำความเย็น ไป
พลขับนี่ขับอย่างเดียวนะ
มาเดี๋ยวล่า
อ่ะเดี๋ยวจ่าลากไป ใช้งาน มันจะควบคุมข้างหน้าเลยนะเดี๋ยวข้างหน้ามันจะเลี้ยวมันก็จะไปเลย
เดี๋ยวนี่เหรอ
ใช่
ได้ซ้ายไป
ไปเลย
อะไร
เลี้ยวดิ
โอ้โอ้โอ้เบียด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  ชั้นสี่
ไอ้นี่ออก
โทษค่ะ ชั้นสี่ค่ะกดขึ้นเลย
เขาลงอยู่
กดทางนู้นแหละ อันนี้เราก็ไปรับนะคะชั้นสี่นะคะ อายุรกรรมหญิง ไปทางนู้น
เฮ้ยมีสาวเข้ามา
โอ้ยอ่อนไป ไม่เย็นเลย
พาเด็กมาฝึกงาน
ใส่ได้สอง
วันนี้มาฝึกงานค่ะ เรียนรู้ไว้ก่อน
โอเคค่ะเดี๋ยวตอนช่วงรับผู้ป่วยเราไม่สามารถถ่ายให้ดูได้นะคะ
อันนี้เรา ถ่ายแต่เรานะคะ
ค่ะขออนุญาตไปรับผู้ป่วยกันนะคะ
ไปแล้วค่ะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเคสรับผู้ป่วยแล้วก็
ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ช่องเอี่ยวและทุ่ง เอี่ยวและทุ่งนะครับ
อันนี้พลขับของเรานะคะ เล่นเสียงตลอดทางเลย อันนี้พลเปลนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า ตอนตอนไปเจ๊แนนบอกว่า
วันนี้มาฝึกงานค่ะตื่นเต้นมากเลย
ขับเบาๆนะ ขับเบาๆรู้ไหมว่าเบาเท่าไหร่
เท่าไหร่เบา
ไอ้ต้นไอ้ต้นบอกว่ายังไง
ร้อย
อ่า
ไอ้ต้นบอกว่าเบาๆร้อยสี่นะไอ้นี่ก็เบาๆร้อยสี่อ่ะตอนมา
อ่า ร้อยสี่จริงๆเลี้ยวนี่แบบไม่คิดว่าผู้ป่วยอยู่ข้างหลังเลยปุ๊บ
ใช่
อืม
ไม่ไอเรากะจะเบรกให้มันนิ่มๆเฮ้ยมันเอามาอยู่อ่ะ
วันนี้มาเรียนรู้ก่อนวันหน้าอาจจะเป็นเองเลยเย้
เอ อีกคนหนึ่งหมดสภาพโอ
สลบแล้วค่ะ
้
<laughs> มันลืมตาไม่ขึ้น
ก็วันนี้ก็ให้เจ๊จ๋านะคะ เข็นเตียงแล้วก็ช่วยบีบแอมบูนะคะ บีบบีบ
หัดหัดหัดไว้ก่อน
หัดทำนะคะหัดทำเวลาเจอสถานการณ์จริงนี่จะได้ช่วยเหลือกันได้นะคะ
หัดทำ
เพราะว่า ถ้าบีบระยะไกลๆเนี่ย
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยค่ะ เมื่อยมือปวดมือนะคะ
ถ้าทำคนเดียวนี่เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยจริงๆค่ะ ตอนนี้ก็เข้าเขตบ้านกรวดละ
ถ้าสมมุติได้ไปกับพี่แนนอีกก็จะได้ช่วยกันหน่อยอะไรประมาณนี้
ใช่ แต่ว่าคนขับนี้ต้องปรับปรุงเลยนะคะ
<laughs> ผู้ป่วยอยู่ข้างหลังค่ะมันกระแทก
ใช่
โอ้
แล้วก็แหมเล่นเสียงจริง
จะว่าเสียงอะไรต่อเสียงอะไร
เสียงอะไรต่อเสียงอะไรก็ไม่รู้กดทุกอย่างเลย แต่บาง
ต้องไปดูในไลฟ์สดนะครับ
บางคันก็หลบให้บางคันถ้าไม่ได้ยินเสียงเขาก็ไม่หลบให้เนาะบางทีไฟตอนกลางวันอ่ะไม่ได้มันไม่เห็น
ใช่ ขนาดจี้ตูดแบบเปิดเสียงตั้งตั้งนานยังไม่หลบเลยเนี่ยนี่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 เห็นเราไหมเนี่ย
เออ
เออ อีหยังนี่ มีเสียงมีอยู่ประมาณหกหกเสียงนะคะ
แล้ว อยู่ตรงวงเวียน
ใช้หมดนะคะ
วงเวียนรอหนึ่งอ่ะออกมาพี่เปิดเสียงอ่ะแล้วมันมีสาวสองคนขับมอไซค์เขาคิดว่าเราบีบเซลมั้ง
อืม
<laughs> มันก็ขับรถแล้วหัวเราะกันอยู่นั่นแหละเอ้า
เขาดีใจเอ้ยกูสวยขนาดนี้ไม่แย่แย่ยังมีคนแซวเลย
ที่ไหนได้ ที่ไหนได้อะไรนะ
ที่ไหนได้ คนคนป่วยมา
ไล่นะ <laughs> กดไล่ บางทีอะเคสอย่างงี้มันก็ฉุกเฉินจริงๆเนาะคือแบบว่าเขาจะเสียชีวิตตอนไหนก็ได้บนรถอะ
เราต้องรีบกลับ
เราก็แบบ
ให้ถึงบ้านเร็วที่สุดค่ะ
ให้ถึงบ้านให้เร็วที่สุดอะค่ะ ระยะทาง
ญาติก็รออยู่บ้านเต็มเลย
ใช่ระยะทางก็ประมาณหกสิบโลเนาะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบโลเจ็ดสิบโล มันก็ไกลอยู่นะในการบีบมามันก็เมื่อยมือ เราไม่มีเครื่องเครื่อง ช่วยหายใจเหมือนเขาเนาะที่แบบต่อได้ต่อมันมันราคาแพงค่ะเป็นหลายหมื่นนะคะ
บริจาคให้ไหมนะครับ
แล้วก็ได้เครื่องบีบมือ เขาเรียกว่าแอมบูนะ เครื่องช่วยหายใจแบบบีบแบบมือบีบ
ใครใจดีบริจาคให้หน่อยครับสักเครื่อง
แพงอยู่นะ
เอ่อ อยากตอนนี้หน่วยกู้ภัยของจุดบ้านกรวดเรา อยากอยากได้ ที่พักใหม่ครับ มันไม่มีที่เก็บของเก็บอุปกรณ์นะครับ ก็ฝากฝาก เอฟ ซี นะครับใครอยากจะ สมทบนะครับ
ช่วย
พวกผมก็คือไม่มีเงินเดือนครับทำงานกู้ภัยเนี่ย
ร่วมบริจาค
อันนี้ก็มาฟรีนะเนี่ย
อันนี้ก็ฟรีค่ะ
หมดค่าน้ำมันในการไปช่วยผู้ป่วยนี่ประมาณ
นี่ก็ พัน
พันหนึ่งเนาะ
ตีไปห้าร้อย ค่ากินค่าอยู่
มอ
พอดี
ค่าตั้ง
ไซค์
อืม
อืมแกเอาขึ้นจริงๆด้วย คนสาวมาด้วย
ค่ะ พอแล้วใช่ไหม
ก็ ก็บางครั้งก็เห็นที่ป้อมกันนะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดู
เออ รีวิวดู
รีวิวป้อม
คลิปค่อยดูคลิปต่อไปเนาะ
นะครับ ต้องดูคลิปต่อไป
จะถึงแล้วนี่
นะครับ เดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเหยี่ยวลั่นทุ่งแล้วก็ช่องเจแนนกู้ภัย เอ่อลั่นทุ่งด้วยแล้วกัน แล้วก็ช่องเจ๊จ๋านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ